โอเค คุณผู้ชมเราก็มาต่อกันดีกว่าในเกม Spider-Man นะโอเค ตอนนี้เขาก็บอกว่ามาให้มาหามาร์ตินลีแถวนี้รถสีดำสีดำเหรอ
Damn, Devil's Breath is gone.
บาย เดวิลเบสหายไปแล้ว
I should call MJ and warn her.
น่าโทรหา MJ แล้วก็เตือนหน่อย
This is Mary Jane Watson. Please leave a detailed message and I'll get back to you as soon as I can.
นี่เจว สันทิ้งข้อความ เอาไว้ เฮ้ยรีบมาตอบกลับ
What are you up to now, MJ?
ไปไหนนะ MJ โอ้ ที่นี่นะเอง
Standish said the demons are looking for something at GCT.
สแตนนิชบอกว่าพวกเดมอนกำลังมองหาสักอย่างที่ GCT
But what could they possibly need here?
ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่นะ
Should probably call Peter and let him know what I'm doing.
โทรหา ปีเตอร์ดีไหมเนี่ยจะได้บอกให้รู้ว่าทำอะไรที่ไหน
Actually, scratch that.
ช่างมันเถอะเอา จริงๆ
He'd probably just tell me to go home and chain myself to my laptop.
เขาจะบอกให้ฉัน กลับไปบ้าน ไปผูกกับตัวเองกับแล็ปท็อป
I'll just check things out quick and let him know what I find.
ฉันดูเร็วๆดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวบอกให้เขารู้ที่หลังก็ได้
I heard Spider-Man's got some kind of like danger sense.
โอเค งาน GCT มันเป็นพวกอะไรนะ โชว์ของพวกสิ่งประดิษฐ์ของ Oscorp ใช่ไหมเนี่ยหรือไงเนี่ย
Look at all those Oscorp displays.
เราหาอะไรอยู่วะ
Looks like an Oscorp Tech Expo.
เราหาอะไรอยู่เนี่ยเอาจริงๆมันก็กดได้หลายอย่างเลยนะ เอ้ยเข้าได้วะ อยากไปดูใน
I should check out those.
เอาไม่ได้วะ
If Lee is targeting Osborn, maybe they're looking to steal some of his tech.
แล้วให้ดูอะไรเนี่ย หาอุปกรณ์แต่หาอะไรบางอย่าง
But what would they take, and why?
เดี๋ยวนะมันก็ดูไอ้พวกจอได้หมดเลยเนี่ย
Here goes. <laughs> How do I look?
อะไรเนี่ย
So cool.
โอ้ มันคือ อะไรเนี่ย
I should check out those Oscorp.
Future, it's crazy.
เทคโนโลยีการพรางตัวเหรอ ที่มันใช้ในพวกหนังใช่ไหม
How much do you think they cost?
อ๋อ เหมือนการสร้างอะไรสักอย่างคุมตัวแล้วมันเหมือนดูล่องหนเงี้ย โอ้ เจ๋งดีเว้ย
Incredible.
น่าทึ่ง โอเค เราก็ต้องไปได้ดูพวกสิ่งประดิษฐ์ใช่ปะเมื่อกี้เห็นมีตรงนี้นี่ สิ่งประดิษฐ์ อันนี้อะไรเนี่ยหัว missile เหรอ อะไรอ่ะ
Huh.
สักอย่างอ่ะ ดูแล้วงงเหมือนกัน ตรงนี้ อันนี้ล่ะ มันคือแบตเตอรี่อะไรแบบใหม่เหรอ สามารถชาร์จตัวเองด้วยสัญญาณเสียงในไม่กี่เดือน โอ้
Hmm.
อ๋อเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จพลังได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีสายหรืออะไร
Cool.
แต่ว่าเป็นการชาร์จพลังด้วยสัญญาณเสียงเท่านั้นไม่กี่เดือน อ๋อ ดูดีนะ อันนี้เราพลาดไปเหรอ อะไรอ่ะ ปลดปล่อยอะไรบางอย่างสู่ชั้นบรรยากาศ อ้าวใช่วะทำให้มหาสมุทรและแม่น้ำสะอาดกว่าที่เคยเป็น อุ๊ย เขามาว่ะ
Mr. Lee.
คุณลี
This will be easier
นี่จะง่ายกว่านะ
if you remain calm
ถ้า ใจเย็นเอาไว้นะ
and do as I say.
ทำตามที่ฉันบอก
Police!
ตำรวจตรงนี้ เขาไม่ยอมว่ะ ชิบหายแล้ว อุ๊ย เรียบร้อยว่ะ อ้าว ตายแล้วเนี่ย เรียบร้อยอ่ะ Demon เอาว่ะ ปิดล็อกเรียบร้อยแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้คราวนี้พวก demon มีตัวประกันเลยเนี่ย เยอะมาก ตำรวจมันกากจังวะ ทำอะไรไม่ได้เลย ยิงปืนขู่ซะด้วย เอาแล้วอ่ะ
Mayor Osborn's office.
I would like to speak to Mayor Osborn.
ที่ออสคอปที่ออสคอปอะ
Calling?
ใครโทรมาเนี่ย
The man he is looking for.
คนที่เขามองหาบอกนอร์แมนไปอย่างนั้นนะ เจ้า อะไรอะ
I want you at Grand Central Terminal in 30 minutes.
ลองดู ที่แกรนด์เซ็นทรัลเทอร์มินอลสิ 30 นาทีอะมาคนเดียวนะ
By yourself. Or there'll be more blood on
ไม่งั้นจะมีเลือดเปื้อนมือแกแน่โอ้ยบีบทิ้งเลยว่ะ เชี่ยแรงเยอะจัด โอ้ใส่เข้าไปเลยเหรอ อ๋อหรือเขาจะไอ้นี่ป่ะเปิดใส่ชั้นบรรยากาศใช่ป่ะเพราะว่าตอนแรกมันบอกว่าอุปกรณ์นี้มันสามารถ เปลี่ยนอะไรบางอย่างอะแบบเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเลยได้อะ ไอเนี้ย มีเหตุด่วนที่ GCT โอเคบอกปีเตอร์ไปแล้ว เพราะมันจำเป็นแล้วตอนนี้ โอเค ยังไงดีเราทำอะไรอยู่เนี่ย
MJ, I'm on my way.
MJ กำลังไป
Are you hurt?
เจ็บอะไรไหมเนี่ย
No, I'm fine.
ไม่ฉันโอเค ดี
Just hurry.
รีบๆหน่อย
Going as fast as I can.
เดี๋ยวรีบไป
What are you doing at GCT?
เธอทำอะไรที่นั่นเนี่ย
I'll explain later.
เดี๋ยวค่อยอธิบาย
Listen,
ตอนนี้ลีเตรียมตัวที่จะ
Lee's going to release the Devil's Breath.
ปล่อย Devil's Breath ที่นี่
Gotta get out of there.
เธอต้อง ออกมานะ
He's not gonna do it until Norman Osborn gets here.
เขาจะไม่ทำจนกว่านอร์แมนออสบอร์นจะมา
Wait, this must have been Lee's plan all along.
เดี๋ยวนะ นี่เป็นแผนของลีตลอด เลยนะ
Make Norman responsible by forcing him to release the Devil's Breath himself.
ทำให้นอร์แมนเป็น ผู้ ที่รับผิดชอบ
Sort of makes sense in a twisted, psychotic way.
ในการ บังคับให้เขาปล่อย Devil's Breath นี่
Okay, I'm here.
มันก็แปลกดี เหมือนกัน
Coming into the terminal now.
กำลังไป นะ
Anything I should be on the lookout for?
ชอบออกทางไหน
Why don't they just take our money?
เดี๋ยวนะ Call out hazard ไปมาดูรอบๆก่อน โอเค มีการยืนกำบังอะไรด้วย นั่น
Looks like he's got some drones patrolling.
เหมือนว่าเดี๋ยวว่ามีโดรนด้วย
Guess he's prepared for you.
มันเขาเตรียมเพื่อ นายเลย
Don't worry, I'm in the ventilation system.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าสู่ท่อตอน นี้
Can you see a safe exit point?
เห็นทางออกที่ปลอดภัยบ้างไหม เออ ท่อใช่ปะเมื่อกี้ไม่เห็นอยู่นะ อ๋อ นั่นไง
Southwest corner.
On my way.
แถวตะวัน เซาอะทางใต้เวส เออ <laughs> ทางนั้นแหละ โอเค ไปแล้ว
If I get any closer, the drones will spot me.
ถ้าจะไป ใกล้กว่านี้พวกโดรนจะเจอฉัน
See that tablet I'm looking at? That controls the drones.
นี่ไง
Think you can snag it?
ฉันเห็นแล้ว แผ่นนี้เขาควบคุมโดรน
Yes, if you can distract them
ล่อเขาให้ หน่อย เดี๋ยวจะไปเอาแผ่นมาให้
and not get shot.
I'm ready. Tell me when.
ฉันพร้อมแล้ว โอเค กดเลยนะ
Okay, I'm ready.
พร้อมแล้ว
Incoming.
กำลังมา อะไรวะ โอเค เฮ้ยแตกตื่นแล้ววะ แล้วเราลุกได้ไหมเนี่ยเราลุกไงอะ เอา
Okay.
โอเค ขยับเลย เอ้ยเดี๋ยวไอ้กูออกทางไหนเนี่ย เดี๋ยวโอเคออกทางไหนวะ โอ้ยบังคับออกทางนี้ด้วย ได้ฮึบ
They're not gonna take me without a fight.
เอาไอ้นี่หาเรื่องใส่ตัวอีก
想当英雄？
Wait!
เดี๋ยว
MJ, what are you doing?
เอ็งจะทำอะไร เนี่ย
Let's all just relax.
ใจเย็นก่อน
不然把你也毙了。
Listen, I'm a reporter. I have a direct line to Mayor Osborn.
ฉันเป็นนักข่าวนะ ฉันต่อ สายตรงให้เมยอสบอลได้
I can help make sure he arrives on time.
เดี๋ยวเขาจะให้มาเร็วๆไง ยังไง
First,
อย่างแรก อะ
let him go.
ปล่อยเขาไปก่อน
李先生，这记者说他知道怎么找到奥斯本。
คุณลี นักข่าวคนนี้เขาบอกว่าเขารู้วิธีที่จะหาออสบอร์นเจอ
遵命。把他带到这边来，跟其他人分开。李先生马上就到。
ช่วยว่ะ พาเขามานี่ แยกจากคนอื่นไว้ เอา โดนผลักซะงั้นโอเค เดินไปมุมมืดว่ะ ทำอะไรวะเนี่ย ดูท่าไม่ค่อยดี อย่าทำอะไรฉันนะ เขาดักรอว่ะ เรียบร้อยหนึ่งลาย โอเค
They're coming. Jump over the railing.
พวกเรามาเพิ่มเติมแล้ว ฮึบ โอเค เรา ต้อง
Can't let him see me.
ค่อยๆล่อบ้างหรือไงเอ้ย ชิบหายแล้วเผื่อโดนถัง ต้องรีบเลี่ยงแล้วรีบเลี่ยงรีบเลี่ยง โอเค save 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 ขึ้นเลยขึ้นเลย ไม่รู้ไปไหนนะแต่เดินไปก่อน ทางนี้มั้ง
Uh-oh.
โอเค
Drones, get to cover.
โดนมาหลบเร็ว
You still got that tablet?
Yeah.
มีแท็บเล็ตใช่ไหม
Better work fast.
เดินหน่อยนะเดินหน่อยนะ
Okay, I got this.
ได้ได้
Come on, come on.
ได้ยังได้ยัง
Almost there.
โอเค เรียบร้อย ว่ะ
I did it.
Good job. Now let's get you out of here.
ดีแล้วมาเธอออกไปก่อนเร็ว
What about the Devil's Breath?
เอาเราเดวิสเปซอ่ะ
I'll come back for it.
No,
เดี๋ยวกลับมาไง
we're partners, remember?
ไม่เราเป็นคู่หูกันดิจะไม่ได้เหรอ
Can we argue later?
เดี๋ยวก็เถียงกันได้ไหมเนี่ย
If we don't help those people, they could die.
ถ้าเราไม่ใช่คนพวกนั้นนะพวกเขาตาย นะ
So could you. I can't let that happen.
ก็เหมือน กันอ่ะ
No.
ฉันปล่อยเธอตายไม่ได้นะ
No, I got myself into this. I'm getting myself out.
ฉันพาตัวเองเข้ามาเจอฉันต้อง
What do you mean you got yourself into this?
ออกไปเอง เดี๋ยวไอ้นะหมายความว่าไงเนี่ย
I don't like this.
<laughs> บ่าย
There's too many of them.
ไม่ ชอบเลย พวกมันเยอะมาก
And let's start taking them out.
งั้นก็จะกลายแบบเงียบๆนะ
Quietly.
โอเคต้องล่อมาก่อนแยกกันมาก่อน ค่อยๆทีละคน
That did it. Grab him.
โอเคอ๋อ ไปไหนวะ โอ้โหแปะนู่นเลยเหรอแล้ว ถ้าเกิดใยมันหมดอ่ะถ้าใยมันรู้สึกว่าใยมันจะสลายไปเองปะของปีเตอร์ไม่รู้อ่ะ ถ้าใยมันสลายไปเองใน1 ชั่วโมงมั้งล่วงปะเนี่ย ซวยนะไอ้สองคนนั้นเนี่ย เหมือนฆ่าคนเลยเว้ย โอเคตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ลงอ้อมไปปะข้างล่างเนาะ
See if you can break up that group.
I'm gonna try and separate them.
โอเคต้องแยก คนหนึ่งมาข้างหลังเนาะ เครื่องนึงไปข้างหลัง ไป
Now.
เอ้าช้าจัง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ดูไม่ทันมันยิงปืนก่อนหรืออะไรก่อนวะ <laughs> ไม่รู้
Do it.
อ๋อ ปืนน็อก เข้าใจแล้วไม่น่าจะมาดูช้าๆ เอาปืนน็อกนี่เอง โอเค มีอีกคนนึงมา อุ๊ยเอากดได้อะ
Take him out.
อ้าว สบายดีกดได้อย่างนั้นน่ะ เห็นจากระยะไกลก็กดได้เลย แล้วคนนั้นกดได้ไหม อยากกดเลยอะ ต้องเคลียร์ safe ๆก่อน
MJ, did you know Lee would be here?
Not exactly.
จะรู้จักว่าอยู่นี่เนี่ย
What do you mean?
ไม่รู้อะ
I thought something might happen, but not like this.
หมายความว่าไงนะ ฉันคิดว่าบางอย่างจะเกิดขึ้น นะแต่ไม่รู้จะเป็นแบบนี้
Why didn't you tell me? I thought we were partners.
ทำไมไม่บอกอ่ะเราเป็นคู่กัน
Hey, partners trust each other, Peter.
ซะอีก คู่ ช่วยกันช่วยกันแล้วกัน
What do you mean? I trust you.
ไง
Yeah, when I'm sitting at home behind a laptop.
ฉันเชื่อใจเธอนะ ใช่แต่ ฉันอยู่บ้านดู
Oh, come on.
Can we please get back to saving the city here?
แล็ปท็อปไง ช่วยเมืองก่อนนะเดี๋ยวค่อยเถียง โอเค ค่อยๆล่อก่อน เอามึงอ้อมไปสิ ไม่อ้อมมา อะไรวะ มึงไม่อ้อมอีกกรรม เดินมาสิ เดี๋ยวเข้าไป สอยได้ปะ ไปสอยเลย
Take him.
สวย เอ้ยอีกคนนึง เฮ้ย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  ปีเตอร์ เร็ว เร็ว
Take him out.
สวย ไปแล้วหนึ่งราย โอเค ตรงนี้ก็เริ่มเคลียร์แล้ว มีคนอยู่ไกลๆตรงนู้นหนึ่งคนน่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เยส เออว่าตรงนี้น่าจะกำบังได้ ถ้าเกิดศัตรูมันเดินมา ไม่แน่ เอาเลยได้ไหมอ่ะ หรืออย่างไร มันได้ปะไอคนนู้นจะเห็นไหมเนี่ย ให้ปีเตอร์สอยได้ไหมอ่ะ เออไม่เป็นไรเอาเข้าเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น จึ๊บ หันหลังไปก่อน มันสอยได้เลยไหมอ่ะ มันไม่เคยได้กดสอยเลยเอ้ยเอาคนนี้ก่อนเอาเพิ่งเห็น
Do it.
<laughs> มีคนอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ด้วยเว้ย โอเคไปแล้ว เอาคนนู้นดิได้ไหมอยากคนนู้นอ่ะ คนนู้นอันตรายถ้าเดินไปปุ๊บน่าจะเจอโอ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว เดี๋ยว
Now.
เอาก่อนเอาก่อน ตกใจเลยเดินจากไหนวะ เฮ้ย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  ตกใจหมด
Take him out.
ไปเร็ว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  โอเคสบายแล้วไปเร็ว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  เฮ้ยใจเย็น เอามาแล้ววะ
那个记者在哪里？
นักข่าวไปไหนวะ
他就在这儿附近，
เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งนะตัดไปก่อน
我们很快就可以抓到他。
โอเคเดี๋ยวมาต่อกันเมื่อกี้ มีเรื่องนิดหน่อยโอเคไม่มาแล้ว
Gotta get past him.
无人机还戒备着吗？
控制器在手上，不过我们也不找到他。
โดนยังติดอยู่ใช่ไหม เราหาเขาไม่เจอไอ้คนที่มีแผ่นแท็บ
如果他跑掉了，
不，他没跑掉，
เล็ตตัวเนี้ย เขาจะหนีไม่ได้นะเขาอยู่สักที่ในนี้แหละแต่ที่ที่มันใหญ่อะ
应该在这附近。不过这地方太大了。
别让他逃走。
เขาหนีไปไม่ได้นะรู้ไหมผู้หญิงคนนั้นอะ ฮะอะไร
Do it.
อ๋อเข้าคาสิเลย เปิดเรื่องแล้วว่ะโอเคว่ะได้เวลาบูแล้ว
Start the timer.
เดินเครื่องเลย2 นาทีเหรอชิบหายแล้ว
Now's your chance.
2 นาที เร็ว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  เวลาจำกัด
Keep 'em busy. I'll take care of the Devil's Breath.
โห2 นาที
You know what you're doing?
No. Oh, okay.
ตายแล้วก่อนเนี่ย
Looks like the blue is connected to the battery,
มันสายน้ำเงินเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ สายสีเหลืองเป็นพัดลม
and yellow to a fan. Red one has a little
สีแดงมีเครื่องหมาย
exclamation mark.
Okay,
ตกใจ
you'll want to detach the wires from the battery first.
ต้องถอด จากแบตเตอรี่ก่อน
Trace the wires to the other end and unplug them from there.
แล้วก็ unplug ตรงนั้นนะ
Okay, unplug the wires from the battery.
แบตเตอรี่สีน้ำเงินใช่ป่ะแบตเตอรี่สีน้ำเงินเนาะ แบตเตอรี่สีน้ำเงิน โอเค สายที่ เดี๋ยวนะ
Disconnect the battery wires.
มันถอดยังไงวะเดี๋ยวนะ
<sighs> What a mess.
เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง ชิบหายแล้วกดผิด <laughs> มันข้างๆอ่ะมันข้างบนหน่อยอ่ะ มันเอ้ยมันกลับด้านดูยากจังวะ โอเคโอเคโอเค เผื่อฆ่า คนตายจะไม่รู้ตัว
Okay, what do you see?
I see four wires.
โอเค
Two blue ones, one yellow and one red.
เดี๋ยวนะ
Look for the source of the wires.
สาย
They should be color-coded according to function.
โอเคเข้าใจแล้ว ให้กูหมุนสิโอเค น้ำเงินใช่ไหมปึ๊บปึ๊บ โอเค อันนี้
Okay,
พอเป็นจอย มันขยับยากนะเนี่ย
hold the first wire.
โอเค
Now the second one.
แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคอันบนก่อน จึ๊บ
What? The timer just changed to 30 seconds.
ชิบหายแล้ว
Ah, it's a collapsing circuit.
What comes next? The fan?
นี่ นี่เรียบร้อย
Okay, now the red one.
เจ็ดเซตเซต
Got it.
สวย
You did it. Wow.
เรียบร้อยว่าแก้ระเบิดง่ายดายมาก
Yeah. Now let's get these people out of here.
โอเคพาคนออก ไปก่อนเร็ว
Could use a little Spidey help.
ต้องให้ความช่วยเหลือจากแมงมุมก่อนช่วยหน่อย
You ready?
มาแล้ว
Right.
ได้เวลา บูแล้ว
I'll clear a path.
Try to do it quietly.
โอเค
Will do.
save save แล้วกดเลย ผมชอบจริงๆเลยการ stealth แบบนี้ มันได้ใช้หัวคิดดีว่ะ อันแอกผมจะกดอยู่แล้ววะเนี่ยเกือบแล้วนะเอา save save แล้วกดเลย สวย โอเค ที่ให้โหนหมดแล้วว่ะ
Gotta be careful or the hostages will get hurt.
โหแต่กว้างเหมือนกันว่ะนะเยอะเยอะ save save แล้วกด ได้ โอเค ข้างในก็มีอีกอะเนี่ย สแกนก่อน โอเค ไอพวกโดรนนี่ปลอดภัยอะเนาะ ต้องล่อไงดีวะ โอเคออกไปแล้วโอเค
Why is Li so hellbent on terrorizing New York?
เฮ้ยไปอย่า เพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาก่อน มาก่อนอุ๊ยข้างล่างมีคนมาใช่ปะอ๋อยืนอยู่เฉยๆคนตรงนั้นจึ๊บ save ไหม save แล้วกดเลย จึ๊บจึ๊บ เรียบร้อย โอเค ตรงนั้นโอเคตรงนี้ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินผ่านตรงนี้ก่อน อย่าเห็นนะ อย่ามองมาข้างบนนะ save กดสวย เรียบร้อย โอเคตรงนี้
Fisk never would have taken hostages like this.
ถ้าเป็นฟิ สคงไม่
He was right. I'm starting to miss him.
มีตัวประกันอย่างนี้ เขาพูดถูกถ้าคนคิดถึงเขาอะ <laughs> แหม วายร้ายก็มีหลายแบบอะนะ โอเค ไม่มีใครเลยแถวนี้ อ้าว level up เลยเหรอ เอาเฉยเลย จู่ๆก็ level up เดี๋ยวนะ จะขึ้นโคมไฟตรงกลางอะนี่ไง โอเค save แล้วกดทันที ไม่รีรอ เรียบร้อย save เอ้ยกดไม่ได้ว่าไกลไป เอาตรงนี้ก่อน โอเคโคมไฟนี่จะห้อยได้หลายคนว่ะ โอเค save ปุ๊บ รีบจัดการก่อน
Nap time.
ขึ้นบน โอเค มาตรงนี้ save ปะ save กด
Just need to take out a few more. Then it'll be safe for you to move.
โอเคอีก ไม่กี่คน
Hurry!
อีกคนสองคนใช่ไหม โอ้ยตัวใหญ่บินมาว่ะไม่ใช่บินปีนมา save เอา save แล้วกดเลย เดี๋ยวจัดการคนตัวใหญ่ก่อนมันตียากอยู่ โอเคอีกไม่กี่คนเท่านั้น โอ้สูงจัด เดี๋ยวนะตอนนี้อันตรายอยู่ถ้าเกิดจะ stealth ใครสักคน เอาไงจะ save จะ danger อะไร ได้วะ สูงมากเลยเนี่ย เรียกว่าเป็นภาระของตำรวจเลยที่ต้องมา หาบันไดเอาตัวคนร้ายพวกนี้ โอเค
Okay, MJ, time to go.
MJ ต้องไปเลย ได้แล้วว่ะ
Everyone, follow me!
ทุกคนตามฉันมา ไปอ่ะ เรือตกกันไปซะจัดการสไปเดอร์แมนก่อน จึ๊บ จึ๊บสไปเดอร์แมนไปเร็ว
MJ, did you make it out?
รอดยัง
Yeah,
รอดแล้ว
everyone's safe.
ทุกคนปลอดภัยดี
Good job.
Hey, Peter.
Yeah?
ปีเตอร์
When you're done in there, we should talk.
ถ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคุยกันนะ
Yeah, we should.
But first, find Lee and kick his ass.
ได้แต่ว่าหา ลีแล้วก็เตะก้นไว้ก่อน
Feel bad for anyone who's on the wrong side of MJ.
โอเค
Wonder what side I'm on right now.
จึ๊บ โอเคสไปเดอร์หายแล้วไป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  จึ๊บหลบ โอเค อันนี้ไอ้นี่ก็ปัดจังมึงปัดถังขยะไม่ได้หรอกเว้ย จึ๊บ ทำอะไรคนนู้น อ้าวปล่อยจรวด เวทวัดจรวดอะไรวะ อาจื๊บหลบ ได
Okay, guys, trivia time.
้
Did you know Grand Central has the largest basement in New York City?
ฉันหลบได้นะจ๊ะ อย่าเล่น อย่าเล่นระเบิดเล่นระเบิด
Crazy, right? You could fit half the Brooklyn Bridge down there.
วี จึ๊บอย่าเล่นระเบิดอย่าเล่นระเบิดเอาสู อะไรติดอะไรเนี่ย
Ha! I agree. They sure don't make them like they used to.
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
收到。
我们停止，
เออ
别让蜘蛛。
Lee's escape plan is to use the train.
จึ๊บ
Can't let him get away.
จึ๊บจึ๊บ
Train platform is open.
รถไฟเหรอ
That must be where Lee is.
เอ้าไปรถไฟแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
Train's moving. Lee's getting away.
ไปแล้ว เอาว่ะนี่มัน boss fight phase 2วะเนี่ยสู้ในจิตใจไปแล้วคราวนี้สู้บนรถไฟมาในที่สุด
Sorry I'm late. It's kind of my thing.
ทุกนี้ที่มา สายนะ เป็นเรื่องประจำของฉันเลยอะสู้ไงเนี่ยเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวอ่ะหลบยังไงวะโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเฮ้ยช็อตว่ะช็อตเหรอช็อตเหรอช็อตเหรอฮะช็อตช็อตเอ้ยหลบได้อยู่จึ๊บได้ได้ได้อยู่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 อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว wait what มันหลบไงวะโอ้ฮึบฮึบได้อยู่ได้อยู่จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ยโอ้ผมปล่อยพลังมา3 ครั้งเลยประมาณ 2-3 ครั้งโอเคได้แล้วจึ๊บอุ้ยไป phase ต่อไปวะเนี่ยนี่มัน boss fight หรืออะไรไงเนี่ย
Why are you doing this?
ทำนี้ทำไมเนี่ย
Paying off an old debt.
จ่ายหนี้เก่าอะเอาดูดพลังมาว่ะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นพลังก็ดูโหดเลยนะมิสเตอร์ เนกาทีฟอะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเลยครับทั้งแบบอ่ะโอ้โอ เค
Better keep my distance for now.
ปึ๊บอุ้ยเดี๋ยว
That didn't work. Better wait for an opening.
โอเคเดี๋ยวต้องการจังหวะก่อนปึ๊บโอเคเฮ้ย3 ครั้งแล้วนะ4 ครั้งแล้วนะ
His guard's down.
โอเคได้แล้วโอเคแต่คือมิสเตอร์ เนกาทีฟก็คือแบบยังไงอะโจมตีแบบระยะใกล้ระยะไกลก็โหดอย่างนั้นเลยอะปล่อยแบบพลังได้หมดเลยอะแบบโอ้โหอุ้ยเอ้ยอ๋อโอเคมี หลายแบบโอเค
Looks like he's getting tired.
อ๋อโอเคมีปีนหลังคาด้วยฮึบโอเคพอแล้วมั้งไม่เหนื่อยเลยเหรอไม่เหนื่อยเลยเหรอฮะไม่เหนื่อยเลยเหรอ
You're sick! Let me help you, Martin!
ผมไม่สบายแล้วก็จะช่วยนะโอ้ยซัดเอาเปลี่ยนรถไฟว่ะ <laughs> เปลี่ยนขบวนซะแล้วเอาว่ะเอาไว้เดือดๆต่อว่ะเฮ้ยอันนี้โอเคมันแค่ข้างเดียวข้างเดียวคือเอ้ยสองข้างหลบงี้เอ้ยโอเคไม่ได้ต้องรอเหนื่อยต้องรอเหนื่อยอย่างเดียวปึ๊บโอเคได้ปึ๊บได้อยู่เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอฮะเหนื่อยเหนื่อยเหรอเหนื่อย
I don't want to hurt you!
เอ้า ผมไม่อยากทำร้ายคุณนะ โอ๊ย
Nothing can hurt me! Not anymore!
ไม่มีอะไรทำอะไรฉันได้อีกแล้วไม่มีอีกแล้วเฮ้ยเอ้ยจึ๊บทันอยู่ทันอยู่อีกสักรอบอุ้ยเอาช็อตว่ะ อ้าวหมดสิ้น อ้าวแพ้ไฟฟ้านี่หว่า จบเลยปะเนี่ย
No breaks?
เดี๋ยวนะไม่เบรกเหรอ
No problem.
ไม่มีปัญหา โอ้โหมึงถามคนเล่นเลยดิ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้ท่ามันเท่จังวะ โอ้
That totally worked last time.
ครั้งก่อนมันได้ผลนะ
Yuri, they still doing construction on 42nd and 1st?
อ้าว
Streets closed for another month.
ถนนนั้นปิด
Why?
เดือนอีกเดือนนึงดิ อ๋อเดี๋ยว อ๋อถนนปิดอ๋อโอเคมันไม่มีเบรกไงต้องหาทางหยุดรถไฟอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวนะครั้งก่อนได้ผลนี่มัน reference จากหนังสไปเดอร์แมนของที่โทบี้แม็กไกวร์เล่นตัวภาค2อะ <laughs> ที่หยุดรถไฟเลยใช้ใยอะ <laughs> reference ว่าเนี่ย
Next stop,
จุดหมายต่อไปคุกนะจ๊ะ
prison.
ก็จัดการง่ายดีนี่โอ้ไปราฟเลยเหรอเนี่ย เอาว่ะส่งตัวไปราฟเลยเว้ย บ๊ายบาย เรียบร้อยว่ะจัดการอีกหนึ่งคน Devil's Breath ก็จัดการเรียบร้อย เรื่องของลีคงจบแล้วมั้งเนี่ย เอารถกลับแลบเลย ไปเร็ว Oscorp Industry ไปแล้ว
This is Mary Jane Watson.
นี่ไม่เจอวัตสันทิ้ง
Please leave a detailed message and I'll get back to you as soon as I can.
ข้อความไว้ได้เลย เดี๋ยวติดต่อกลับไปนะจ๊ะ
Hey, it's me.
ไอ้ฉัน เองอะ
Let me know when you want to talk.
บอกเลยว่าจะคุยกันตอนไหน โอเคจบเรื่องกันเนาะ ยังไม่พร้อมคุยอะ
Texting isn't talking?
เอ้าพิมพ์ข้อความนี้ไม่นับว่าคุยเหรอเนี่ย โอเคจบแล้วสินะ แล้วก็ตาม จบแล้วเหรอโอเคก็ได้
No, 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 not that kind of over!
ไม่ได้จบอย่างนั้นสิ <laughs> ปีเตอร์แม่งเอ้ย โคตรวัยรุ่นจัดเลยอะไม่ถึงลีอะฉันจัดการก็ได้แล้ว แม่งโคตรวัยรุ่นจัดเลย อ๋อ
Please say no, please say no.
อยากให้มันจบจริงๆเหรอ ไม่หรอก
Huh. Okay, okay.
หรือจริงๆก็ควรจบนะ
And not okay.
หรือไม่โอเค เดี๋ยวขอมาจัดการหลายๆหลายๆอย่างก่อน
What is there to figure out?
อะไรแล้วเนี่ย ก็ได้ใช้ก็เหมือนกัน พวกเราคงมีไอเดียเกี่ยวกับ partner ที่มันไม่เหมือน กันนะ
Oh, you think?
<laughs> คิดงั้นเหรอ เอ๊ะทำงานนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวติดต่อพรุ่งนี้นะ อาจจะ <laughs>
<sighs> Great.
ดีจริงๆ ผมพอเข้าใจนะปีเตอร์อะแบบเวลาพิมพ์ข้อความไปหาใคร แล้วกลัวเขาจะคิดไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
Did it. Lee's off to the raft.
แต่ทำได้นะ
The Devil's Breath is safe with Sable.
รีไปราฟแล้ว Devil's Breath ก็อยู่ กับเซเบิลแล้ว
How do you feel?
รู้สึกไงบ้างเนี่ย
How do I feel?
รู้สึกไงเหรอ
How much time do you have?
มีเวลามากแค่ ไหนอะ
Not much. Heroics for you means paperwork for me.
ไม่มากเท่าไหร่ ฮีโร่
But I just wanted to say,
ก็อาจจะต้องทำงานเอกสารบ้างอะนะ
good job.
<laughs> แต่ก็เก่ง
Thanks, Yuri.
มากสไปเดอร์แมน
I kinda needed that.
ขอบคุณมานานแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะ มีชมด้วยเว้ย โอ้ยโอเคพันนี้ก็ เดือดๆใช้ได้ว่ะปลดชุดใหม่ Spider Armor Mark 3 ดีไซน์ดีอยู่ โอเค นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวรอปลดชุด ทีเดียวเลย โอเค
All this time with Li, I've been ignoring the city. Time to get
เอาอะ ตอนนี้ก็ต้องรอ quest ใหม่ก่อนใช่ ป่ะโอเค
back to being a friendly neighborhood Spidey.
โอเค ไปสำรวจเมืองแล้วก็อัปเกรดใช่ไหมโอเคได้ งั้นก็เดี๋ยวแปลว่าเดี๋ยว part นี้พักเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าแล้วกันในเกม Spider-Man ผมวราคุดิต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม